แอลลี่ฟาดสั้นๆตอกกลับชาวแอนตี้งานนี้มีหน้าหงาย เรียกได้ว่างานเข้ามาแบบรัวๆการันตีความฮอตของสาวแอลลี่อชิรยาทายาทคนบันเทิงลูกสาวคนเก่งของ อ่ำอมรินทร์และจอยอัจฉริยาที่เรียกได้ว่ามีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเท่าตัว และยิ่งโตก็ยิ่งสวยวันสวยคืนสวยขึ้นไปตามวัยแต่สวยขนาดนี้ยังถูกบูลลี่ว่าหน้าตา แต่งานนี้มีทั้งคนรักและคนไม่ชอบจนเกิดดราม่าเบาๆเมื่อเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งทวีตถึงเธอว่า พูดจาน่ารำคาญพร้อมกับติดแท็กเอลลี่ก่อนแอลลี่จะมาตอบกลับว่า หนูหวังว่าหลังจากที่ทวีตแล้วจะทำให้มีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะพี่เก่งมากเลยติดแท็กหนูถูกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการตอกกลับสั้นทำเอาคนที่มาต่อว่าหน้าหงายเลยทีเดียว โดยภายหลังที่แอลลี่ออกมาฟาดคืนก็มีชาวเน็ตเข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ขณะที่ชาวเน็ตที่แซะเจ้าตัวก็ได้ลบทวีตต้นเรื่องออกไปแทบไม่ทันเลยทีเดียวหลังโดนทัวร์ลง